เบลล่าราณีเคลื่อนไหวแล้วหลังเห็นข่าวรถบัสไฟไหม้มีเด็กนักเรียนและครูเสียชีวิต ล่าสุดมีรายงานว่านางเอกสาวชื่อดังเบลล่าราณีอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ร่วมไว้อาลัยกับโศกนาฏกรรม รถบัสไฟไหม้โดยเจ้าตัวได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความไว้ว่าเบลขอร่วมอาลัยต่อโศกนาฏกรรมครั้งนี้ และเป็นกำลังใจอย่างสุดซึ้งให้กับครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ แม้เทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดที่ผู้อยู่ในเหตุการณ์และครอบครัวต้องเผชิญ แต่ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งพลังใจไปถึงทุกๆท่านด้วยความจริงใจค่ะ โดยงานนี้สาวเบลล่าราณีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวและส่งกำลังใจไปถึงญาติพี่น้องและครอบครัวผู้สูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ และขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ